วัดให้วัดให้ยังพี่
อีก อีก
วัดถนนมาล่ะ
ยัง
เสยเข้าไปหนึ่งดอก
เสยจริง เสยฟุตบาท
กรรมการกับจับตาดูอยู่ครับจับตาดู
เฮ้ยรถมันแรงครับรถมันแรง
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ฮอนจะมาแข่งขับรถกับพี่เพิ่ม พี่ดุ๊ก พี่อ๋อม น้องๆเชียร์คนไหน คอมเมนต์บอกพี่ฮอนหน่อย กติกามีอยู่ว่าใครเข้าเส้นชัยและทำเวลาได้ดีที่สุดก็ชนะไปเลย
เออออกตัวโคตรเร็ว เอายัง
จอด
Okay.
ล้ำถอย
พอดีไหม
ล้ำล้ำล้ำถอยแล้วนิดนึงถอยนิดนึงถอยอีกถอยอีก
หน่อย ถอยอีก
เออ
ถอยอีกถอยอีก ถอย
<laughs>
ก่อนจะออกตัวพี่ต้องบอกนะครับว่าเกิดมาพี่ก็กำพวงมาลัยรถแล้วเพราะฉะนั้นพี่มันเป็น number one ครับน้องๆไป ไปแล้วจ้า เข้าโค้งอันนี้แบบผิวอะไม่มีการชงการชนอะรอดูแล้วกัน
แน่ใจกับพี่
แน่ใจครับน้อง โอ้โหดูดิ
ไม่มีการชนหรือไม่มีการชนครับ
ไม่มีการตัดเลยเฮ้ยได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
จ้า ไหน
เออ
ไหนบอกว่าไม่ชนครับ
มันชนไหมล่ะมันไม่ได้ชนมันแค่ตกร่องเฉยๆโคตรผิวอ่ะโคตรผิวอ่ะมือขับอันดับหนึ่งของวงการอ่ะ
อ๋อแล้วไป
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอะเห็นนะ
เขาเรียกการดิฟครับเขาเรียกการดิฟครับ
<laughs> สะเก็ดไฟ
ดิฟอะไร
ไปแล้วจ้า โอ้โค้งนี้โค้งนี้กินขาดโค้งนี้กินขาด นี่ อ้าย
อ๋อ
ยังไงพี่ก็ต้องอันดับหนึ่งอ่ะ
แข่งเสร็จต้อง แข่งเสร็จต้องเอารถไปทำสีใหม่ไหมเนี่ยครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับโอ้ดูดิยังไม่ถึง1 นาทีเลยอ่ะเฮ้ยมันขับเก่งเกิน
ยังไม่ถึงเส้นชัยครับอย่าพูดมาก
อ้าย ตอนแรกพี่กะจะเอาวิเดียวนะครับแต่คือแบบกลัวมันเกินหน้าเกินตาไงเอ้ยแล้วแม่งใครขับรถบัมมาโอ้
เฮ้ย
โหดูดิ59 วิ59 วิ59 วิ โอ้โหไปดูสกอร์ไปดูสกอร์ โอ้โหเป็นไง ทำได้หรือเปล่าไม่ถึง1 นาทีอยากคัชน้อง
มาแล้วโอ้โห
ๆเบาพี่เบาเบา
เบาเบาเบา
เบาพี่
เบา เบาอย่าไปอีกอย่าอีก
ชิดในหน่อยน้องชิดในหน่อยน้อง
หยิบอีกเออ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออโอเค
3 2 1 let's go
ไป โอ้โห บอกเลยของแท้
Okay.
แพ้อะไรครับ
ไม่มีทางชนแน่นอน
ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้ชนะพี่หรอก
รถไม่ต้องทำสีใหม่อะครับ
คุณฝึกมาปะเนี่ย
นี่เป็นไง โอ้โห
ได้ไม่ถึง1 นาทีนี่ถือว่าเก่งมากแล้วนะ
สวมวิญญาณเลยวินดีเซล
วินเบนซินครับอ้อย
ไม่ครับไม่ครับ
<laughs>
ไหนบอกว่า
ไม่มีใครเห็น
วิน
ดูทรงแล้ววินต้น TikTok ครับดูทรงแล้วครับ
<laughs> ไม่พลาดพิงนะครับไม่พลาดพิง เมื่อกี้แม่งเอ้ย
อ่านะ
ใคร โรยตะปูนเรือใบไว้อ่ะพี่หักหลบอ่ะน้อง
รอดูสกอร์ละกันไม่พูดเยอะหรอก
ๆโอ้โหรอดูครับบอกเลยของแท้
จริงเหรอครับ
ไม่ถึง10 นาทีแน่นอน
10วิ
ไม่มัน10 นาทีก็น่าจะจอดฉี่ข้างทางอะครับ
โอ้โหโอ้มีคนโกงเวลาแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยจริงได้ไม่ถึงวิเนี่ย
จบจบจบวายที่สองเอาดูดี
ดู ดูเวลา
ไม่สว่า
ดูเวลา
เมื่อกี้มีคนเจาะยางพี่ครับน้อง
เอาอย่าง
No.
ไปอีกมาอีกมาอีกมาอีกข้างหน้าอีกไปอีกอีก
วัดวัดให้วัดให้ยังพี่
อีก
ๆวัดถนนมาล่ะ
ยัง
โอ้โทษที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 
เอ้ ย เหยียบมือกรรมการแล้วนะเมื่อกี้
หัวแหก
เหยียบมือกรรมการมือบิดมือเบี้ยวหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย
Nope.
อ๋อ
พอพอ
รถ
มา
พอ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 
มันแรง
พร้อมยัง
รถมันแรงครับ
เออ
พร้อมยัง
เอายัง
ไปดิ
เอาอย่าง
สามสองหนึ่ง let's go
ไปแล้ว จังหวะนี้
เข้าโค้งชิดบันได
เสยเข้าไปหนึ่งดอก
<laughs> เสยจริง เสยฟุตบาท
กรรมการกับจับตาดูอยู่ครับจับตาดู
โอ้ยรถมันแรงครับรถมันแรง
อ๋อเข้ายางไปเลยครับ
โอ้โหเป้าหมายไปพุ่งชนจริงๆไหวเนี่ย
<laughs>
รถมันแรงอ่ะ
ทำให้มันดีๆครับ
ไหวไหมลุงไหวไหมลุง
คุมไม่ได้คุมไม่ได้
เราจับเวลาอยู่
รถผมแรงเกิน
เออรถก็รถกำกำมาไม่น่าไหวอะดูละ
เฮ้ย
ไปตรงนู้นต่อ
ทั้งตีเขาใช้แม็กอะไรนะแม็ก
แมคโดนัลล์
แม็ก
<laughs> พูดแล้วหิวเลยครับ <chuckles>
เอาพูดผิดครับแม็กแวลูครับ
อันนี้ก็ร้านสะดวกซื้อ
อ๋ออ๋อเอาใหม่ครับแมคโครครับ
<laughs>
<laughs> นั่นขายปีก
อ๋อเอาใหม่
เออไม่ใช่ขายส่ง
งั้นเอาใหม่ครับแมกนัมครับ
อันนั้นมันไอติม
Nope.
งั้นเอาใหม่ครับไม่มีแม็กแล้วครับหมดแล้วครับ
แม็กเย็บกระดาษครับ
อ๋อ
ไปแล้วอ๋อ
เบาพี่เบาเบาพี่ ไปอีกนิดไปอีกนิด
ขยับมาอีกหน่อยครับอีกหน่อยหน่อยหน่อย
โอ้ชนหมาผมโอ้
หน่อยแม่ใครวะเนี่ยเฮีย
Nope.
ชนหมาผมอ่ะ
เก็บ
ไปอีกพี่ พอโอเค
เอาพร้อมยัง
No.
ดูผมดูผม ดูผม
ตอนนี้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยดิฟว่ะ
โอ้ไม่ชนเลยอ่ะเฮ้ย
ดิฟว่ะ
นี่ไง
รถว่า
นี่ไง
เอ้ยอย่าแซวดิโอ้โหผมเสียหลักเลยโอ้โหคุณน่
ถ่าย
ไม่ชนไม่ชนเลยโป้ง
ะ โอ้แย่เลย
<laughs> มีคนเอาน้ำมันไปราดไว้น่ะตรงนั้นลื่นจัดเลย
สีข้างถลอก เฮ้ยแต่มันเร็วนะมันเร็วนะพี่ว่ามันเร็วนะ
โอ้ยผมสีข้างถลอกแล้ว
อะไรอะแวะกินก๋วยเตี๋ยวเหรอครับตรงนั้นอะ
ข้างๆนิดนึงฮะ
ไม่
ไม่ไหวลี
โอ้โห รถมันแรงรถมันแรงผมอยาก เอาแล้ว
ที่หนึ่งได้อะไรที่หนึ่งได้อะไรอะครับ
ทางตรงแล้วครับ
No.
อุ้ย ใครที่หนึ่งอ่ะ
โอ้ยมันจะเป็น
เฮ้ยมันแซงพี่ได้ไงวะ
ผู้ที่ชนะก็คือลากีคามุย เกมแรกครับน้องๆ
จบไปแล้วนะคะน้องๆ พี่ก็เกือบชนะอีกนิดเดียวเอง ไว้คราวหน้าพี่มาแก้มือใหม่ดีกว่า
No.
แต่ก่อนจะไปพี่ฝากกิจกรรมสิทธิ์ขั้นสูง มนต์เสน่ห์ปีศาจ เพียงแค่น้องๆเติมน้องๆก็จะได้รับไอเทมมากมาย มีทั้ง skin รถยนต์ skin ปืน ชุด ไว้ให้น้องสะสม และยังมีท่าทางเท่ๆอีกนะ กิจกรรมมีถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น น้องๆคนไหนชอบก็อย่าลืมไปเติมกันด้วยล่ะ และยังมีกิจกรรมตู้ Lucky Royale ที่เป็นชุดสวิงไรเดอร์ ไหนน้องๆคนไหนมีแล้วบ้าง คอมเมนต์บอกพี่ฮอนหน่อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ